พี่น้อง
ละโงกขาวครับ
ดอกแหลกแหกหมานของเฮาเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
ดอกงามอยู่ครับผม ถึงแม่งกินบ่แม่นมุน
น้อยหนึ่ง
ถือ ถือนิดนึงครับ ละโงกเหลืองครับ
จุ่มแหลกเด้อพี่น้องสองดอกงามขนาด
แย่งกันก็มดครับบันมุดงาม
พี่น้องมดมด
นี่อีกดอกนึงครับ
คนก็มีนะพี่น้องคนก็มาหลายหลาย
คนก็ หลายอยู่ครับผมหลังภูจอง
แม่นค่ะ
ไปครับผม
พี่น้อง <laughs> เหลือตาเขา
นี่ดอกเดียวอีกแล้วครับ อยู่ข้างทางเด้อครับนี่
<laughs> แม่นค่ะ
พี่น้องครับพ่อเห็ดละโงกเหลืองข้างทางอีกแล้วครับผม
ทางทางอีแล้วได้อพี่น้องเฮ้ย
ทางสิลงเมื่อแล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันกับเฮาคนตกปลาหาเห็ดพี่น้อง มือนี้มาไก่อีกแล้วพี่น้องพาเจ้าของมาเสียงอีกแล้ว เอามาลุ้นน้ำกันเป็นกำลังใจให้กันเด้อมือนี้พี่น้อง ภูจองพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาเบิร์ดสุผู้สุคนครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับมื้อนี้กับพาพ่อแม่พี่น้อง มาขึ้นภูจองเด้อครับภูจองเขตบ้านหนองมิกตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่หกครับ หกสิงหาคมสองห้าหกหกครับผม พาพ่อแม่พี่น้อง มาลองเสี่ยงเบิ่งครับว่าภูจองสิมีเห็ดหยังให้เก็บบ่ครับผม ไปลุ้นไปชมพร้อมๆกันครับไปครับพี่น้อง
พี่น้อง
ละโงกขาวครับ
ดอกแหลกแหกหมานของเฮาเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
ดอกงามอยู่ครับผม ถึงแม่งกินบ่แม่นมุน
น้อยหนึ่ง
ถือ ถือนิดนึงครับ
สวย
ไปครับผม
สมบูรณ์แบบ
ตอนนี้เลาะเบิ่งน้ำพะลานซะก่อนครับพี่น้องจักหน่อยจังสีผ้า เขาป่าเห็ดครับเขาดอนป่าเห็ดครับพี่น้องเราไปน้ำพะลานกันครับผม
มันก็เปื่อย
พี่น้องเห็ดเผิงแซดหรือว่าเห็ดเผิงนาห่อครับอุ้ยเขาไปเกิดใต้หลืบหินเลยพี่น้องยือเอาเด้อแม่น้ำมนต์ เอ้ามีจีหน่อยน้ำตัวน่ะ
แม่นค่ะ แต่สิบ่เอาตัวนั้น เอาแต่ตัวนี้
ดอกงามอยู่ครับ
ปิด ปิดไว้พี่น้อง
จีหน่อยก็มีเด้อครับ
โอ้ยจีหลายเด้อฝุ่น
โอ้ยเป็นกลมเป็นก้อนกำลังเป็นตุ่มๆครับพี่น้อง
พี่จีมันหลายอยู่พี่น้อง แม่นค่ะ
ไปครับผม ไปครับพี่น้องเขาลุยปลาเห็ดกันครับบาดนี้ หลังจากรอน้ำพะล้านกับบ่พอเห็ดครับผม เขาปลาเห็ดเลยครับ ปาดพ่อแม่พี่น้องครับ เขาปลามากกับพ่อเห็ดตรงน้ำฝนดอกงามๆครับผม อุ้ยดอกน้อยก็มีดอกใหญ่ก็มีพี่น้องขันบ่เอาก็บ่ได้ดอกงามคัก งามอีหลี
เรื่องใหญ่นี่อย่าว่าเฒ่าเด้พี่น้อง
ผมนึกว่าเห็ดปวกครับ <laughs> ขาใหญ่ดอกใหญ่
นั่น ยังอ่อนอยู่เลยพ่อ
โอ้ ย อ่อน อ่อนอีหลีครับพี่น้อง
นั่น น้ำเงาใหม่อีหลีพี่น้องจังไดก็มาขึ้นน้ำเงาใหม่
จังหวะเด้อบัดนี้ความสมบูรณ์ของเพิ่นขึ้นได้ทุกหม่อง
อุ้ยพี่น้องอ่อนเด้อ ป้านเฮกบวกตาอีหลีพี่น้อง
ขออนุญาตตื่นเต้นครับพี่น้อง
ขาใหญ่ขนาด
อ้อมกกใหม่มาพี่ครับพี่น้อง
นี่ก็มีเด้อ อืม อืม
โอ้ย
ตัวนั้นบ่เอาตัวตัวนี้ นะ
ดอกงามอีหลีครับพี่น้องบ่เก็บบ่ได้ครับมันงามแล้วก็ยังอ่อนอยู่ครับ
แม่นค่ะ โอ้ยผู้มาสุบแสบเด้อพี่น้องเอ้ย อ่อนๆจังสีเนี่ย
ต้มดีๆซุปใส่ง่าครับหอมๆครับ
ผู้มาแกงกับแกงแสบ
ไปครับพี่น้องเริ่มต้นกับหมานเห็ดตรงน้ำฝนเด้อครับบัด เข้าป่ากับหมานเริ่มหมานครับ หลุนน้ำกันเรื่อยๆครับผม ละโงกเหลืองครับ
จุ่มแหลกเด้อพี่น้องสองดอกงามขนาด
แย่งกันก็หมดครับบันหมดงาม
พี่น้องมดมด
นี่อีกดอกนึงครับ
คนก็มีนะพี่น้องคนก็มาหลายหลาย
คนก็ หลายอยู่ครับผมหลังผู้จอง
แม่นค่ะ
ไปครับผม
พี่น้อง
แดงขาไล่ครับ
ย่างมาจนหว่า
ย่างมาจนสิสุดเขตผู้จองแล้วพี่น้อง
แม่นค่ะ
ดอกงามอยู่ครับผม เดี๋ยวหาเบิงโมพันครับ แดงกอครับพี่น้อง
โอ้ยเนาะงาม งามเด้อพี่น้องงามแฮง บ่ได้เว้างามอีหลีอีหลองามแฮงพู้นนะ
งานงามเครื่องหนึ่งครับ
<laughs>
คักว่าบาทงามเครื่องเดียวครับ
เฮ้ย
<laughs> ไปครับพี่น้อง กวนกันอยู่พ่อปานนี้ ไปครับผม
เฮ็ดกอพี่น้อง
แดงกออีกแล้วครับ
ย่างไปเรื่อยๆเด้พี่น้องโอ้โอ้ นั่นนั่นนั่นหมดพี่น้อง
นั่น หมดงาม ไปครับพี่น้องครับ
เฮ็ดเพิงอีตันพี่น้อง
พออีก พออีกครับ แม่นบ่ล่ะบ่แม่นเห็ดเผิ้งน้ำอ้อยซะบ่
เพิ่งน้ำอ้อยบ่ เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้องเอาพิษ
เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยครับ
เพิ่งเหมือนแอ
คล้ายๆกัน สีคือกันแฮ่งกับเห็ดเผิ้งอีตันครับพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเบิ่งสองดอกนี้ได้บ่เนาะ
มัน มันแข็งอยู่แต่ว่ามันแมงเจาะมันแห้งเพราะ
โอ้ยมันเบิดคุณภาพแล้วคุณแม่เอาเอาทิ้งไว้นี่ละ
บ่เอาดอกเนาะ อืม
ไปครับผม หายากยากครับบรรยากาศครึมๆมาอีกแล้วพี่น้อง
ถึงมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง
นี่อีกครับพี่น้อง
น้ำอ้อยพี่น้องดอกงามงามดอกนี่
เผิ้งน้ำอ้อยอีกแล้วครับเผิ้งน้ำอ้อยผู้ครับผม
คุณน่ะ
ดอกเข้มๆแนมยากๆครับ
แม่นค่ะ
แต่ว่ามีดอกเดียวครับพี่น้อง
บ้าจะเป็นแม่น้ำมนต์ดอกเดียวอีกแล้วล่ะ
อาจสิมีก็ แนมบ่เห็นครับมืดแฮงครับผม แนมยากยากครับไปครับพี่น้องลุ้นนำกันต่อครับ แม่น้ำมนต์เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งที่ละสีเพิ่นกับใบไม้ครับ
กันแม่งมาเจาะหลังเพิ่นก็บ่เห็นเลยพี่น้อง
<laughs> คันบ่ถูกแมงกินก็บ่เห็นขาวๆเหลืองๆแนมยากยากครับ
อืม คือแห้งเด้อเฮ็ดอัน
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ในกล่องนี่อาจสิแจ้งชัดเจนเด้อครับแต่ครึมๆเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึมครับผม นี่ครับพี่น้อง จดจ้องสายตาจนเมื่อยนึกว่าบ่แม่นครับ
อืม
<laughs> ดอกงามอยู่ครับ
นี่ก็แม่นได้พอ
ไป
นี่
โอ้เกือบบ่เห็นพี่น้องคันแมงบ่เจาะนี่บ่เห็นครับนั่น แนมยากยากครับ
เจ้าว่าแมนบ่ผุนแนมไปเบิ่ง มองเจาะหลังมันผุน
เดี๋ยวจังพาพี่น้องไปเบิ่ง
<laughs> เอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง
<laughs> แม่น้ำมนต์เพิ่นเห็นไว้แล้วพี่น้องจักแม่นบ่แม่นเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ไป
แม่นอีหลีครับพี่น้อง โอ
แม่นอยู่พี่น้อง้
ยเนาะ
คันแม่งมาเจาะหลังเพิ่นก็บ่เห็นดอกนี่
ดีนะแม่งเฮ็ดเห็นสัญลักษณ์ให้เห็นครับ
นะ
คันสันแนมยากแฮง
แข็งเด้อพี่น้องเห็นอัน แต่ความแสบโอ้กึบๆคือกัน
ยำปุดๆคือจังไตไก่นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ยแนมยากอีหลีครับ นี่ครับพี่น้องดอกงามๆเลยครับอันนี้
ดอกนี้ดอกงามพี่น้องคุณนะ
ดอกจูม โอ้ยแต่เพิ่นกะลีในเงาไหมครับ งามอยู่ครับผม
ติแต่ว่ามันคึมนี่แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> คันมันแดดดีๆนี่อาจสิเห็นง่ายอยู่ครับมันครึ้มแล้วมันมืดใส่กันกับพื้นดินครับผม พี่น้องเฮ็ดอีหยังแม่น้ำมนต์นี่
เห็ดเผึ่งแดงข้ามพี่น้อง
เอานึกว่าดอกน้อยๆขาบักยาวหนึ่งบาดนี้พี่น้อง
ขาบางอย่างจะมาลุ่นเบิ้งนั่นไปจับเบิ้งคอยก็หูนั่น
เอาคือขาบวมๆเนาะบาน
น่ะ
นั่นตีแหละเกือบเอาได้แต่ดอกพี่น้อง
นั่น มันบ่ได้ดีเด้เฮ็ดอันยามนี้
ฤดูกาลนี้เพิ่นอยากเป็นจั่งซี้แหละครับ คันบ่ดอกสมบูรณ์อีหลีขาจังสิตันครับพี่น้อง
ได้แต่ดอกพี่น้อง
นี่ดอกเดียวครับเอาอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเห็ดชนิดหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณาซอยกันเด้อครับว่าเป็นเห็ดอีหยังผมตั้งกระตาไว้อยู่นั่นครับ เห็ดอีหยังเนาะนี่เห็ดเผิ่งสีน้ำเงิน เห็ดบลูเบอร์รี่บ่พี่น้องผมขออนุญาตเอิ้นจังซี่ก็แล้วกันครับ บ่เก็บเด้อครับบ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยกินครับผม ไปครับ เหลือแต่ไทยแขกแหละพี่น้องเอ้ยบานนี้ละโงกสมละโงกลิปสติกแต่ว่าเพิ่นบานแหละพี่น้อง
กำลังบานก็มีพี่น้องสองดอก
<laughs>
โอ้วาสนาขออีกแล้วพี่น้อง
ขอนไม้ทับเพิ่นเด้อครับที่เป็นห้อยๆนี่คือผมยกออกครับ นี่ครับพี่น้อง งาไม้ทับเพิ่นไว้ ไปครับพี่น้องลุยกันต่อครับ เห็ดพืชผู้จองมื้อนี้โอ้ยขออนุญาตด้วยครับว่าผิดว่าถูกเห็ดผู้จองมื้อนี้ ห่างๆครับพี่น้องบ่ได้ต้มได้ตัวพี่น้องเด้อ หายากครับมื้อนี้ ออกห่างๆครับผม หรือท่านใดที่หูห่มหูแก้วหูหม่องกะ คือความหมายของเพิ่นครับแต่สำหรับผมกับแม่น้ำมนต์มื้อนี้ ไปทัวร์เลยครับ ไปครับพี่น้องรุ่นกันต่อครับ พี่น้องครับ เฮ็ดนาเลครับ
อุ้ยดอกใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย
ขางามๆเลยครับเบิ่งขาเพิ่น
ปูนา
อุ้ยสะอ่อนดอกนี่
อู้ เห็ดถึงผูเนาะพี่น้องเอ้ย
สมบูรณ์แห้งครับ
สมบูรณ์แห้ง น้อง อู้
เห็ดนาเลครับ
ย่างบ่แม่นค่อยๆเด้พี่น้องจังเห็น
เห็ดนาเลสีม่วงครับผม
แม่นค่ะนี่อีกดอกนึง
นี่ครับ มีสามดอกเด้อครับผมอีกดอกหนึ่งอยู่หมองว่างกระตาพุ่นครับ
สีม่วงเหมือนกัน
นี่ครับพี่น้อง อ๋อตัวนี้คือซ้ำหลุดแท้
โอ้ยตัวนี้ขากวางเบิดเลย น่ะ
ขาโป่งแล้วพี่น้องเปื่อยเบิดแล้วครับ
มาเอา มาเอาต้น
เบาครับผม พี่น้องเห็ดละโงกบานครับแต่ว่าบานสด ละโงกขาวครับผม
แต่ก็เอาเด้อพี่น้อง ให้มีไฮไลท์ให้พี่น้องเบิ่งอีกอยู่ พูนไปทางพุ่นพ่อ
เดี๋ยวมาเบิ่งช็อตเด็ดครับ หนึ่งสองสามนี่ ผู้ใดล่ะมาเห็ดไข่เป็ดเฮียอยู่นี่บ้าง
ไข่บักใหญ่เนาะพ่อปู
<laughs> ไข่ใหญ่อีหลีครับ ปาดไข่เห็ดละโงกขาวด้วยครับนี่
พุ่นน่ะ
ไปว่างใส่กันกับไข่เป็ดนี่
ขาวเด้อค่ะ
ซ้ำๆกันเลยเด้อครับ
สิว่าพิสูจน์ให้เบิ่งกับหมู่มันอยู่นี่นะพี่น้อง
บ่พิสูจน์กันแล้วกันครับเพราะว่ามั่นใจพี่น้อง
<laughs> มั่นใจอยู่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง อุ้ยเบิ่งดอกนี่พี่น้อง เบิ่งปอกขาเพิ่นครับ คันแม่นจุ่มๆนี่ใหญ่กว่ากำปั้นแท้ๆผมว่า
อุ้ยเนาะ
เอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งดูแม่น้ำมนต์ อุ้ยเฉพาะปอกขาเพิ่นก็บ่แม่นคอย
บู บานไม่เด้อค่ะอย่าสิว่าเถาเด้อค่ะ
ปอกมันบ่เอาดอกแม่เอาออกซะบ่เอาดอกถอดออกเลย
บ่เอาเนาะ อืม อยากสิมีนอนแน่ละปอกมัน นอนกิน
อืม ปนแต่ขานี่ก็บ่แม่นคักเติบแล้วบ่พี่น้อง ไปครับ
โอ้
พี่น้องครับมาพ้อเห็ดบดดินครับบัดนี้
อุ้ยพี่น้องเขาบุยในเด้อ
ขออนุญาตตื่นเต้นบ่แม่นเพิ่นออกใหม่แล้วบ่บาดนี้
จักเด้อ อันนี้เฮ็ดเทิงผูพี่น้อง
อุ้ย อยู่เทิงภูจองเด้อครับนี่เห็ดบดดินก่อนนี่
เด้อ
ปาดว่าแม่นดอกไม้แม่น้ำมนต์
เดี๋ยวเอาออกให้เบิ่งเป็นก่อ บ่เถาเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังออก
อุ้ยขออนุญาตตื่นเต้นครับ
พูนน่ะ
ขออนุญาตตื่นเต้นครับผม สมโพดมาโพแท้ดอกไม้ดอกเห็ดนี่ดอกไม้แกงได้นี่
ปั่นดอกใหม่พี่น้องจักสิว่าแนวใดดอก
อุ้ย แล้วก็สร้างมีจุ่มเดียวสำเร็จพี่น้อง
หาหมูก็บ่พอได้พี่น้องเอ้ย
มันแนมยากครับผมมันมืด
อู้ยพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าปลาข้างล่างออกหรือยังเด้อครับผม
คุณน่ะสมบูรณ์แบบแห้งพี่น้อง
แต่แต่นี่ปลาเทิงภูจองครับ ไปครับพี่น้อง
ไปหาอีกเบ้อ พี่น้อง <laughs> เหลือตาเขา
นี่ดอกเดียวอีกแล้วครับ อยู่ข้างทางเด้อครับนี่
แมนค่ะข้างทางอีกแล้ว
เดี๋ยวให้เบิ่งทางพี่น้อง นี่ครับ ทางยางหมองสีลงเมื่อ ไปครับผมโอ้ยพอข้างทางก็บ่พอเป็นจุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม พี่น้องครับพ่อเฮ็ดละโงกเหลืองข้างทางอีกแล้วครับผม
ข้างทางอีกแล้วได้อพี่น้องเฮ้ย
ทางสีลงเมื่อเลยล่ะครับ
ย่างจนมาเมื่อย
ดอกงามอยู่ครับแต่อีกดอกหนึ่งน่ะสิเครื่องเดียวครับ
พูนอยู่พูน
คุณครับพี่น้องไปครับไปเบิ่งดอกนั้นครับ อ้าวขากับเครื่องหนึ่งดอกกับเหลือเครื่องหนึ่งพี่น้อง จิ้มขึ้นมาเบิ่งแม่น้ำมนต์
โอ้ยเนาะ วาสนา นั่น
<laughs> เอาแบ่งกันกิน ก็ยังเอาได้อยู่ครับผม
แม่นค่ะ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็ลงจากภูจองเลยเด้อครับผม เดี๋ยวมาสรุปเฮ็ดกันครับว่ามื้อนี้ผมกับแม่น้ำมนต์หมานบ่ครับไปเบิ่งกันครับผม นี่ครับกระต่าแม่น้ำมนต์ครับผม
ให้ไหลเด้อพี่น้องเฮ็ดบดดินพี่น้อง
เฮ็ด เฮ็ดบดดินว่าแม่นดอกไม้ครับ
แม่น
บ่ฮู้ว่าปลาข้างล่างนี่สิออกหรือยังเด้อพี่น้อง
คุณน่ะ
ต้องไปจอบเบิ่งครับผม ก็เกือบเต็มตาเด้อครับของแม่น้ำมนต์
แม่นค่ะ
อันนี้มาเบิ่งกระต่ายใหญ่พ่อน้ำมนต์ครับ
เครื่องตาคือกันของพ่อน้ำมนต์
เห็ดละโงกดอกบักใหญ่เลยครับผมเห็ดเผิ่งน้ำอ้อย
เฮ็ดข้าวดอกข้าวดินนั่นล่ะพี่น้อง
เห็ดขาวดินเห็ดโตน้ำฝนมีแต่ดอกงามๆครับ
มีแต่ดอกงามๆมื้อนี้เฮ็ด
ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้
ใส่ขันใส่เอามาใส่กระตานี่คือสิเต็มเนาะพ่อ
เตรียมจนล้นเลยแล้ว
<laughs>
หมานอยู่ครับผม ครับพี่น้องครับผลงานการขึ้นหลังภูจองมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผมแต่ว่าเห็ดออกห่างแห้งครับพี่น้องทั้งหลังภู
บ่พอหาวดอกพี่น้องเอ้ยหัก
<laughs> บ่เป็นตาหาวตาปวดดอกครับ
หักมาซื่อๆนี่ละ
อยากไปเบิ่งครับบ่ได้ขึ้นไปเหิงแล้วเนาะแม่น้ำมนต์
แม่นค่ะ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อครับทุกการติดตามทุกๆกำลังใจครับผม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเมื่อยแล้วละมื้อนี้
ครับ <laughs> เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามื้ออื่นนี่ผมกับแม่น้ำมนต์สิพาไปทางใดครับ
ไปค่ะ
สำหรับมื้อนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ไปค่ะสวัสดีค่ะ